สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้อยู่กับเกม MMORPG เอาชีวิตรอดใน PC Steam นะครับ กับเกม Myth of Empires นะครับผม วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับฟาร์มสัตว์ขนาดกลางนะครับ หรือว่าการปศุสัตว์ 102 ของเรานั่นเองนะครับ หลังจากที่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ 101 แนะนำฟาร์มสัตว์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งก็คือฟาร์มเจ้ากระต่ายนะครับ แล้วก็ ฟาร์มของสุนัขจิ้งจอกนะครับ วิธีจับนี่ก็สอนไว้ในคลิปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้นี่ไม่มีวัตถุดิบเป็นเนื้อมาเลย กระต่ายเรามีแต่หนัง โอ้จิ้งจอกก็ไม่ค่อยมีเนื้อ มีแต่หนังอย่างเดียวนะครับทีนี้มาดูฟาร์มสัตว์ขนาดกลางอย่างกวางบ้างนะครับ ผลผลิตที่เราได้จากการเลี้ยงกวางนะครับสำหรับการจับกวางแล้วก็การเอามาเลี้ยงนะครับ ก็ดูได้ในย้อนหลังไลฟ์เมื่อวานนี้นะครับ นี่ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย มีเขานะครับ horn แล้วก็มีหนังเกรดดีนะครับ มีเนื้อด้วย นะครับ แล้วก็มีไอ้เจ้านี้ด้วย antler นะครับ อันนี้สามารถเอาไปทำเป็น อาหารให้กับสุนัขจิ้งจอกได้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของ ฟาร์มหมูนะครับ โอ้โห เยอะเลย นะสิ่งที่ได้จากฟาร์มหมูนะครับ ก็คือไขมันนะครับ Animal Fat นี่เยอะมากนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของเนื้อก็ค่อนข้างได้เยอะนะครับ มีทัฟเฟิลนี่เอาไปทำเป็น item สำหรับเป็นอาหารเลี้ยงหมีได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกหนังไฟไฮเหมือนกันนะครับ โดยหมูป่ากับกวางเนี่ยก็กินง่ายนะ แค่ใส่หญ้าไว้ก็กินได้แล้วนะครับ ทีนี้อีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ก็คือฟาร์มของจิ้งจอกนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้างนะ กดเก็บมาสิ ในส่วนของจิ้งจอกนะครับเขาก็จะกินเนื้อเป็นหลักนะครับ เราต้องทิ้งเนื้อไว้ให้เขาด้วยนะ แล้วก็สิ่งที่จิ้งจอกผลิตออกมาก็คือ shank นะครับ เป็นเหมือนเนื้อที่ เหมือน กึ่งๆจะเน่าๆหรือเปล่า มันคายออกมาหรือเปล่า แต่ว่าไม่รู้นะ อันนี้ไว้ทำ Panther Food ต่อได้นะครับ แล้วก็ได้ tendon นะครับ อันนี้ไว้ทำสำหรับทำสายธนูนะครับ แล้วก็เขี้ยวนะครับ อ๋อของดีนะ เขี้ยวแล้วก็สายธนูนะครับ แล้วก็ฝ่ายไฮโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปจับจิ้งจอกเพิ่มสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า จะยังมีตัวผู้น้อยเกินไปนะครับ อยากได้ตัวผู้อีกสักตัวหนึ่ง เอาละเดี๋ยวเราจะออกเดินทางก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับการจับสัตว์ขนาดกลางด้วยนะครับ วิธีจับสัตว์ขนาดกลางนะครับ ก็จะเหมือนกันหมดนะ ทั้งกวางทั้ง จิ้งจอกนะครับ แล้วก็ทั้ง เจ้าหมาป่านะครับ ก็คือเราต้องใช้ อุปกรณ์คือที่ทุบหัวนะครับ คล้ายๆการจับทาสนะ หรือว่าจับทหารเร่ร่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปจุดที่มีหมาป่าเยอะเลยละกันนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าพวกนี้มันโจมตีก่อนนะครับ เปิดประตู ตรงข้างหน้าเป็นจุดอีก280เมตรจากบ้านเรา เป็นจุดรังของหมาป่านะครับฮูปเดน โอ้ย ติดหลุม <laughs> การเดินทางบนภูเขานี่ มันไม่ง่าย ผมว่าเราอ้อมไปข้างล่างดีกว่า โอ้ตรงนี้มีหมูป่าด้วย โอเคอีก180เมตรนะครับจะถึงบริเวณที่มีหมาป่านะครับ อย่างที่บอกนะครับการจับพวก สัตว์ขนาดกลางนะครับก็จะเหมือนคล้ายๆจับคนเลยนะจับทหารทั่วไปนะครับก็คือ เริ่มมาเนี่ยให้เราใช้ดาบตีไปเรื่อยๆนะครับจนเห็นว่าเลือดเขาลดลงเหลือน้อยแล้วเนี่ย เราก็เปลี่ยนมาเป็นไอ้เจ้าตัว ที่ตีหัวนะครับไม้ที่ตีสตันนะ แค่นี้ก็จะทำให้เขาติดสตันนะครับโอเคข้างหน้านี้หมาป่าเพียบเลยเดี๋ยวเราคงจอดไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เอาล่ะ เช็คอาวุธในมือนิดนึง พร้อม แล้วลุยกันเลย จะมีหมาป่าตัวผู้มาให้เรา จับไหมเอ่ย โอ้ข้างบนนี้มีเป็นรังเลย เดี๋ยวนะเราจะเอามาทั้งหมดไม่ได้นะ มันโหดไปนะครับ มาแล้วมาแล้ว ฮึบ ไม่เข้าแฮะ โอเคโอ้โห3เนี่ย เอียวตัวหลบแล้วฟัน โอ้4ตัว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการเท่าที่เราได้ก่อน ท่าทางจะต้องเคลียร์นะเนี่ย มีขวางกันเอง เมื่อกี้เยอะเกินไปนะเดี๋ยวต้องหา ตอนที่มีตัวน้อยๆกว่านี้นะครับขี้โหตีมั่วไปหมด โอเค เอาไหมตัวข้างหน้านี่ล่ะ ไปไหมตัวผู้ไหมเอ่ย ตัวผู้ด้วยหลบ มันก็เหมือนฮัตกี้ที่กระโดดใส่แล้วนั่นแหละ สองทีแล้ว แทงอีกที เอาละทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นกระบองนะครับ หมุนตัวหลบนิดนึง แล้วก็ตีด้วยไม้ตะพด <laughs> เรียบร้อยนะครับทีนี้พอมันสลบแล้วนะครับมันจะขึ้นแถบฟ้าๆนะ ปึ๊บเราก็สามารถเรียกรถมานะครับ ปึ๊บเอารถมา อันนี้ก็คือจับเหมือนกันหมดนะทั้งกวางหรือว่า ทั้งหมูป่าแล้วก็ หมาป่านะครับเอารถมาจอดใกล้ๆนะกดโฮที่กรงนะครับ แล้วก็เลือก put animal in the cage นะครับแล้วก็เลือกสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆนี่ทีนี้เราก็ได้หมาป่าหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวให้คุณออนจับติดอีกหนึ่งตัวแล้วกัน โอ้ยตรงนี้มีเนื้อเพียบเลย นอนไม่กินเหรอเนื้อหมา โอ้โหมาอีกหนึ่ง ตัวเมียตัวเมียตัวเมียเราฆ่าทิ้งนะครับ โอ้โหกระตุกพอดี ตัวนี้น่าจะจับเนาะ เอ้ยมีเสียงมีเสียง จากไหนอีก อ๋อไม่มี เรียบร้อยนะครับสลบอีกตัวหนึ่ง โอ้โหข้างหน้ามาอีกตัวแล้ว เราต้องจัดการแล้ว เคลื่อนย้ายในพริบตา อะไรอะไร เอาหมัด <laughs> ดาบแตก แย่แล้วหมาเต็มเลย ดาบแตก <laughs> ดาบแตกหรือเตะตะบอง เรียบร้อยนะครับ เหนื่อยเลยทีนี้เดี๋ยวเรา ชำแหละเนื้อของหมาด้วยกันเองไปให้พรรคพวกเขากินหน่อยหนึ่งแล้วกัน ไม่ได้เนื้อเลยได้แต่กระดูกกับหนัง โอ้โห โนเนื้อเลยครับ หรือว่าถ้าฟันเราไม่ถูก โอ้โหไม่ได้จริงไปงั้นเราไปดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะเอา เจ้าหมาป่านี้ไปปล่อยไว้ในกรงที่บ้านนะครับ กลับบ้านก่อน หอนกันใหญ่เลย ถ้าเรามีสัตว์ประมาณตัวผู้2ตัวเมีย2นะครับมันก็จะเริ่มให้ผลผลิตแล้วก็มันก็จะออกลูกเยอะๆนะครับ แบบไม่ลดจำนวนลงแล้วนะครับไม่งั้นบางทีมันจะมีบางช่วงที่มันตายไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย เกิดมันตายตัวผู้ไปหมดเลยก็จะออกลูกต่อไม่ได้นะครับจะเหลือตัวเมีย หรือถ้าตัวเมียตายหมดก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าต้องเป็นตัวผู้2ตัวเมีย2นะครับ ถึงจะพอดี เอาละมาถึงแล้ว อ่อนน่าดู ทีนี้เราก็ มาที่กรงของ สัตว์ที่เราจะเอาใส่นะครับ อึ๊บปึ้ง นะครับแล้วก็เลือก put animal into building นะครับ สามารถเลือกของเพื่อนได้ด้วยเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปปิดประตูก่อน เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถขยายพันธุ์พวกสัตว์ขนาดกลางนะครับแล้วก็ค่อยเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับ นี่ให้ดูอีกทีกวางนี่แบบอย่างเยอะ มีเนื้อหลุดมาอันเดียว <laughs> ปกติหมูป่าเนี่ยจะเนื้อเยอะนะครับแล้วก็ใครที่แบบใช้เกราะระดับ ไอรอนขึ้นไปแล้วนี่น่าจะต้องได้ใช้พวกไขมันแล้วนะครับ ก็สามารถหาได้ด้วยวิธีนี้ด้วยเนาะ โอเค ส่วนจิ้งจอกนี่หมาป่านี่ผมต้องรอดูวัตถุดิบมันอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือมีเทนดอนนะครับไว้ทำธนูแล้วก็เขี้ยวเนาะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามต่อกับเกม Myth of Empires นะครับทั้งคลิปแนะนำหรือว่าไลฟ์นะก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ